ผมได้พยายามวิ่งหนี TV Man แต่ก็ได้มี Skibidi Toilet ได้ช่วยผมไว้ในชักโครก และพวกมันก็ได้กลายพันธุ์เป็นบอส Speakerman ลุงบ้วยของผมได้ถูกสะกดจิตกลายร่างเป็น Skibidi Toilet จากนั้นพวกเราก็ได้ต่อสู้กัน อย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe และไปชมคลิปกันเลย <sighs> ตอนนี้ผมกำลังหนีกับตัวหนึ่งอะนะ มันคือตัว
โอ้ยมันอยู่ไหนวะเพื่อน
เฮ้ย นั่นไงพวก
ลูกน้อง
เออ
มันอยู่ที่นั่นน่ะ
นั่นไง
เฮ้ยเขา
มันคือตัว
มัน
ด้านนอก
Cameraman อู้มันมีพลัง
จับมันจับมัน
ไปไหนวะเฮ้ย
ด้วย เราต้องรีบหนีออกจากที่นี่โดย
ปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เรา พวกนายจะกักตัว
เฮ้ยไปไหนวะ
มัน
ฉันอย่างนั้นเหรอ
เออ
เฮ้ย
ไม่สิ มันจะจับตัวของผม
มอบตัวซะด
แล้วผมก็ต้องกลายร่างเป็น
ีๆเฮ้ยไปไหนวะ
TV Man แน่ๆผมต้องแอบหนีก่อนนะ
เราจะเอามันไปทดลองเร็วเร็วเร็วอย่าให้มันหนีไปได้
เฮ้ย ไปไหน
หนี อย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันมีปืนนะอย่า
Skibidi Skibidi Skibidi
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ
ก่อนนะ
มาดิ
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
มันคงไม่เห็นผมหรอกนะ
มันอยู่ไหนวะ
เอาละ
เฮ้ยใต้ต้นไม้เนี่ยเลยจะเอ๋
ผมต้องพยายามหาทางรอดโดยการที่ผมนั้นต้องเข้าร้านนั้น
ไหนวะ
มันคือร้านอะไรวะเนี่ย
วะ
โรงแรมอย่างนั้นเหรอ มีชักโครกเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยอยู่นี่หรือเปล่า
ไปไป
เอาละ
จะเอ๋
รอให้พวกมันไปก่อนแล้วกันนะ
เห็นปะเพื่อนเห็นไหมลูกพี่
ไม่มีวะ
พวกนายหาฉันไม่เจอหรอก
ไม่มี
ไหนวะ
เฮ้ย ฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะโถ่รู้ได้ไงว่าฉันจะเข้าร้านตรงนั้นน่ะ
อยู่ไหนวะ
อยู่ตรงนี้ดีกว่า
ออกไปสิ นี่
อยู่ตรงนี้ดีกว่าลูกพี่
เฮ้ย
ร้านขายห้องน้ำเหรอ
อยู่นี่ดีกว่าผมว่าอยู่ตรงนี้แน่เลย
มันไปแล้วมันไปแล้ว
สระว่ายน้ำเหรอ
เราต้องวิ่ง
นี่แน่เลยผมว่า
รีบวิ่งหนีเข้าห้องน้ำ
ไหนน้อง
เฮ้ยตรงนี้ดีกว่านะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ห้องน้ำเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ฉันเห็นอะไรก็ไม่รู้แว๊บ
ฮะ
เฮ้ยอะไร
พวกมันเห็นผมอย่างนั้นเหรอ ไม่ มันมาแล้วช่วยผมด้วย ผมขอแอบข้างในห้องน้ำหน่อยแล้วกันนะ
ๆไหนวะ ไหนวะ
ช่วยผมด้วย
เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ว ไหนวะ
ไหนวะ
เดี๋ยวนะ ผมถูกดูดเข้าไปในห้องน้ำ
ในน้ำก่อน เฮ้ยทำไมถังนี่มันเหม็นจังวะ อืม
นี่พวกนายมาหาฉันในห้องน้ำเลยเหรอเนี่ย
มันขายห้องน้ำโคตรสกปรกโสโครกอะ
เหม็นเหม็น
เฮ้ยนายขายอะไรนายเห็นไหมเนี่ยคน
ฉันไม่เห็นนะมนุษย์คนไหนฉันไม่รู้เลยใส่เสื้อแดงใช่ไหมมันไม่ได้มาที่นี่
เฮ้ยฉันยังไม่
ใช่ใช่
เลย
ได้บอกเลยนะว่ามนุษย์น่ะนายรู้ได้ไง
ใช่เลยใช่เลย
ฉันแค่เดาเอานะมันถูกด้วยเหรอ
แน่
<laughs> ออกไปจากร้านฉันนะที่นี่มีแต่ขี้นะพวกนายต้องการขี้หรือเปล่าออกไปซะ
ไม่ขี่แล้วเพื่อน
ฉันต้องการโถส้วมอันหนึ่งน่ะ
เออขึ้นไปเลย
ฉันไม่ขาย เฮ้ยออกไปสินายจะมาอยู่
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ในร้านนี้ทำไมเนี่ย
ไปๆๆ
เฮ้ยเลยเฮ้ยเลย
ไปเลยไป
โคตรเหม็นน่ะร้านโคตรเหม็นนะเพื่อนไปน้อง
เฮ้ยอย่ามาเข้ามาอีกนะ
คนเหม็นเลย
ร้านเหม็นมากเลยน่ะ
เฮ้ย ดีนะที่เจ้าของร้าน
เหม็นเหมือนขี้เลย
ช่วยผมไว้ <laughs> ในที่สุดเราก็รอดสักทีนะขอบคุณมากเลยครับเจ้าของร้านที่ช่วยผม ฉันไม่ได้ช่วยนาย เฮ้ยนั่นตัวอะไรวะเนี่ย
ฮ่าฮ่า
ฮะเดี๋ยวนะนี่นายมีหัวอยู่ในชักโครกอย่างนั้นเหรอ
แกรอดเมื่อกี้เป็นเพราะฉันนะ
ฮะ
ฉันช่วยนายไว้
ใช่เหรอนี่นายช่วยฉันอย่างนั้นเหรอว้าวโคตรเจ๋ง
แต่ต้องมีค่าตอบแทนฉัน
ฮะ ตอบแทนอย่างนั้นเหรอเอ้ยนี่นายคือ Skibidi Toilet อย่างนั้นเหรอนี่นายเอาตัวของฉันไปเข้าในชักโครกนี่มันมีแต่ขี้เลยอ่ะเฮ้ยฉันหวังว่าสมองของฉันคงเต็มไปด้วยขี้อยู่ในสมองสินะ
ฮ่าฮ่า นายช่วยซื้อฉัน
ฮะ
ออกไปหน่อย
นายจะออกจากที่นี่อย่างนั้นเหรอได้เอาเจ้าของร้านนี่ฉันจะให้แอปเปิลนายเอาล่ะนายมีสิทธิ์ที่จะออกจากที่นี่แล้วล่ะนะเพื่อนนายพูดได้ด้วยฉันควรจะมีเพื่อนเป็น
ไม่อยากอยู่บ้าน
Skibidi Toilet แล้วล่ะ งั้นเราออกจากที่นี่กันเถอะ
มันมาอีกแล้ว
สะใจฆ่าเจ้าของร้านแม่งเลยนะเพื่อน
ฉันได้ยินเสียง TV Man ช่วยผม
เอ้ยลงเฮ้ย
ฉันด้วย
ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ฆ่ามันเลย
ออกมาดิ
อะไรวะเนี่ย
โอ้โหนายมีพลังสามารถ
จริง
อะไร
ป้องกันได้
จริง
อยู่ตรงนี้
ด้วยอ่ะ
จริงจริง
มาดิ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 
เข้ามาไม่ได้หรอก
เฮ้ยมาดิมาดินี่
เพื่อนนายต้องใช้พลังอะไรสักอย่างเพื่อให้พวก
โอ้ยใครวะ
มาดิ
มันหนีไปนะไม่งั้นมันจะเห็น
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยไอห้องน้ำมันมีพลังไป
ผมโอ้โหพลังโคตรเจ๋งโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไปหนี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 
โห โคตรเจ๋งเลยอ่ะ
หนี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 ไอ้ลูกน้อง
อย่างนั้นแหละเพื่อน อย่างนั้นแหละเฮ้ยเป็นไง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
หนีมา
ล่ะ เจอ Skibidi Toilet อย่างเพื่อนของฉัน
ฮ่าฮ่า
เฮ้ย
เออ
ตกใจหมดเลยขอบใจมากนะที่ช่วยฉันน่ะ
ฉันรอดจากร้านไอ้เฮงซวยนี่ได้แล้ว
โอเคดีมาก
ใจนายมากเลยนะ
นายก็ต้องขอบคุณฉันด้วย แต่อย่างน้อยฉันก็ขอบคุณนายที่ช่วยฉันนะเอาละเราออกจากเมืองนี่กันเถอะเมืองนี่มันมีแต่สัตว์ประหลาดแต่ไม่ใช่นายนะเพื่อน เอาละนายคงต้องอยู่กับฉันไปตลอดแล้วละสินะ
โอ้โหฉันไม่ได้คนนั้น
เฮ้ยอย่าไม่
งั้นเถอะ
ฉันเอาตัวนี้ก็ได้
เอา
เฮ้ยๆหยุดนะเว้ยหยุดนะเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
TV Man
ช่วยด้วยช่วย
Skibidi Skibidi
เอ้ย
ด้วย
นี่แกจะทำอะไร
ทำร้ายมนุษย์
ช่วย
เนี่ย
นะเว้ย
ด้วย
ฉันฆ่าแกแน่ออกไปอ่า
โอ้โหอย่างนั้นแหละเพื่อน Skibidi ฆ่ามันเลย
ช่วยด้วย
อ่า
<laughs> ฆ่ามันเลยมันจับมนุษย์อย่างพวกเรามันจะไปเป็น
อ่า จริง
TV Man
มามาขโมยขโมย
ของมัน
ตัวอะไรเนี่ย
ขโมย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเพื่อนลุกมาขึ้นมาสินายจะ
เฮ้ย
เอ้ยไปไปไกล
สำออยทำไมล่ะ
เฮ้ย
Skibidi ทำอะไรสักอย่างสิจัดการมันซะ
ไปนะเว้ย
ช่วยฉันด้วย
กักขังมันไว้ไม่งั้นมันจะใช้พลัง
เออเอออ่า
นั่นแหละ
อ่าเอ้ยปล่อยฉันนะ
อย่างนั้นแหละโอ้โหโคตรเจ๋ง
นั่นแหละนั่นแหละ
เออ
ฆ่ามันฆ่ามัน
ไปแล้วฉันไปแล้วปล่อยฉันไป
ฆ่ามันฆ่ามัน
TV Man ในที่สุดฉันก็เจอตัวของนายเป็นๆแล้วล่ะนะเป็นไงล่ะ
เออ ปล่อยฉันไปปล่อยฉันไป
ฆ่ามันฆ่ามันอือ
เฮ้ยข้าม
ปล่อยฉันไป
อือ
โว้โว้โว้
ดูหน้ามันหน่อย
อือ
เฮ้ย
ปล่อยฉัน
เอาล่ะ Skibidi Toilet ฉันคิดว่าควรเอาตัวนี้ไปใส่ในโถส้วมนะ
ค่อยไป
มันตัวอะไรเนี่ยเหม็นชะมัด
เฮ้ยใจเย็นนี่มันเพื่อนของฉันนะเขาอุตส่าห์ช่วยนายเฮ้ยจับมันไว้
ได้เลยได้เลย เฮ้ยมันจะหนีไปแล้ว
อะไรวะ
<laughs> ตอนนี้มันหนีไม่ได้แล้วอย่างนั้น
มา
เอ้ย
แหละ
มามาเลย
ปล่อยฉันไปได้ไหม
มัน
<laughs> เป็นไงล่ะอยากจะจับตัวฉันมากละสินะใช่ไหมเพื่อน
ไป
ใช่
เอาล่ะฝากไว้ด้วยนะ
โถ่ย
เนี่ย
Skibidi Toilet ฉันขอให้หัวของมันกลายเป็นขี้
ได้เลย ฉันจัดการเอง
ฉันมา
มันเหม็นอะไรวะเนี่ย
แน่นอน
ฆ่าแกแน่พวกมนุษย์
<laughs> ไปก่อนละ
เหม็นอะไรวะเพื่อน
สะใจชะวะ เฮ้ยเอาละเราก็ได้กลับมาถึงโลกของ Minecraft ของเราสักทีอะนะเฮ้ยว่าแต่นี่มันคือกับดักของใครวะเนี่ยเฮ้ยผมจะโดนกับดักนี่หรือเปล่าเนี่ยแต่พยายามที่จะหลีกเลี่ยงแล้วกันนะแต่มันก็แปลกนะว่าทำไมกับดักมันถึงได้อยู่ที่นี่เนี่ยมันต้องมีใครที่พยายามที่จะทำอะไรสักอย่างแน่ๆเลย <laughs> เฮ้ยไหนดูซิเยอะ
สวยสวยสวยลุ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 ย
โดนแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้ว
ช่วยฉันด้วย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็น
ว้าว
นี่ TV Man พวกนายอีกแล้วเหรอ
ไงล่ะข้าบอกแล้ว
โอ้
ยังไงนายไปทุกที่นายก็จะโดนฉันติดตามไว้น่ะฮ่าฮ่า
เฮ้ย
เฮ้ยๆพวกนายจะทำอะไรเพื่อนของฉันน่ะ
เฮ้ยเสียงใครวะเนี่ย
เฮ้ย ใครวะ
วู้
พวกนายยังไม่
Skibidi
ฆ่ามันเลยตัด
เข็ดอีกเหรอ
Toilet
มาดิเฮ้ยมาดิ
หัวมันเลยตัดหัวมันเลย
ฆ่ามันหน่อย
เฮ้ย
แต่ตอนนี้ช่วยฉันก่อนฉันกำลังจะตายแล้วใบมีดกำลังจะตัดหัวของฉันน่ะ
ยิงมันดิ
มาสู้ฉันก่อน
เพื่อน โอ้โหเจ๋ง
มาสิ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 
โดน
ถ้าพวกนายยังไม่หยุดนี่ฉันจะฆ่า
สู้มันสู้
มันช็อตตัว
เลยนะ
มันสู้มัน
ของฉันเพื่อน Skibidi
มาสิมาสิ
สู้มันสู้มันสู้มัน
ฉันรอดแล้ว
มาสิ
พวกนายต้องการอะไรเนี่ยใจเย็นๆก่อนสิทีวีแมน
สู้มันฆ่ามาเลยฆ่ามาเลย
มาสิวะ
เราสู้เลยคราวนี้สู้เลย
เฮ้ย
นี่
ไปก่อน
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยไปไหนวะไอ้พอด นี่
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้
พวกนายจะทำอะไรมันเอ้ย Skibidi Toilet รอฉันด้วยนายจะหนีคนเดียวอย่างนั้นเหรอเฮ้ยใจเย็นก่อน
ต้องหนีก่อน
ฮ่า
ชัดเลย
มาสิ
เฮ้ยนายจะทำอะไรฉันมันเนี่ย
โอ้ฉันลืม
มาดิโอ้ยช่วยเล่นมึง
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Skibidi
ช่วยพาฉันออก
ฆ่า
จาก
มาดิ
มันฆ่ามัน
ไปออก
เฮ้ย
ฆ่ามัน
เลยจะได้
เฮ้ยเฮ้ย
โถ่เอ้ย
อะไรวะเนี่ย พาฉันออกจากที่นี่ด่วนโอ้
เฮ้ย
ฝากไว้ก่อนเถอะ
สุดยอดเลยว่ะเพื่อน Skibidi Toilet ขอบใจมากนะที่ช่วยฉันน่ะ
เฮ้ย นายเป็นไรหรือเปล่า
นายนี่มาเร็วทันควันจริงๆเลยนะเฮ้ยว่าแต่ทำไมตอนนี้ร่างของนาย
เฮ้ย นี่
มันมีปืนอะไรเพียบเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปอัปเกรดมา
และแน่นอนฉันคิดว่านายจะสามารถบินได้แน่ๆเพราะว่าฉันเห็นใบพัดของเครื่องบินด้วยซ้ายขวาโว้วพลังโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
นี่ฉันมีพลังไฟด้วย
เอาล่ะมารู้จักกับบ้านของฉันก่อนแล้วกันนะนี่คือบ้านของฉันเอง ถ้าลุงบ้วยฉันเห็นแล้วก็นายอาจจะโดนไล่ออกจากที่นี่แน่ๆฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละนะฉันคิดว่าฉันต้องมีพลังแต่ว่านายต้องมอบให้ฉันนะสินะช่วยมอบพลังให้ฉันหน่อยสักอันหนึ่งก็ยังดีอะนะเพื่อนได้หรือเปล่าเนี่ย
ว่านายน่าจะต้องมีพลัง อยู่ในตัวแล้วแหละไปป้องกันตัวน่ะ ไม่มีปัญหา
เฮ้ย
ฉันจะให้พลังนาย
ใช่ เฮ้ยดีเหรอไหนลองดูซิพลังมันจะเป็นยังไง
ใครมา
มันจะมอบพลังให้ฉันได้ยังไงกันเนี่ย ทำไมฉันตัวฉันช็อตเนี่ย เพื่อน ฉันไม่เอาก็ได้วะ เอาล่ะฉันขอบคุณนายแค่นี้นะ
อ้าว
แล้วก็ไปกลับบ้านซะนะฉันไม่อยากให้ลุงบ้วยของฉันนั้น
ไม่มีบ้านหรอก
เห็นเพื่อนของฉันเป็นชักโครกกันนะ
จ้ะ จ้ะ
เฮ้ย
จ้ะ
เอาล่ะฮะ
จ้ะ เออเออ
ไอ้หมอนี่มันคือใครเนี่ย
เออ
เฮ้ย
เออเออ
ไอ้หมอ
เออเออเออ
ฉันขอไปอยู่บ้านนายเป็นโถส้วมได้ไหม
นี่นายจะเป็น จะดีเหรอ เฮ้ย ฉันคิดว่า ตอนนี้ชักโครกในบ้านของฉันมันมีเยอะพอสมควรแล้วฉันไม่ต้องการอีกนะไว้เจอกันใหม่เพื่อน
ฉันทำลายให้
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องออกไปซะเฮ้ยไป ฉันไม่ต้องการให้นายมาอยู่กับฉันนะไปซะ
โถ่เอ๊ย
ไว้ฉันขอความช่วยเหลือใหม่ไว้นายค่อยมาช่วยแล้วกันนะ กลับบ้านกันเถอะ แต่ละคนแต่ละอย่างอะไรกันวันนี้ เอาล่ะ นี่คงเป็นสถานที่ที่ Skibidi Toilet ว้าวหวัดดีเพื่อน
โอ้ นายมาแล้วเหรอ
ใช่พอดีฉันติดธุระนิดหน่อยอะนะโอ้นี่คือสถานที่ของนายอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
มีเพียบเลยอ่ะ
ฉันจะทำให้นายกลายเป็นเหมือนฉัน Skibidi toilet แต่จะโหดยิ่งกว่าฉัน
จะดีเหรอวะเนี่ยและฉันจะได้รับพลังเหมือนนายหรือเปล่า
ดี ได้สิเยอะกว่าฉันอีกด้วย
โอ้โหโคตรเจ๋งเลยนี่นายเป็นอะไรกับชักโครกหรือเปล่าวะเนี่ยทำไม
ฉันจะได้ไม่ทำร้ายแกไง
สถานที่แลบของนายมีแต่ชักโครกด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมีกล้องวงจรปิดด้วยอะ cameraman มันจะโผล่มาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
ตัวอะไรวะ
ฉันคิดว่า อ้าว ก็ไอตัวที่มีเป็นกล้องวงจรปิดไงล่ะ
ช่างมันช่างมันไปอยู่ตรงกลางเลย
นายไม่สนเหรอนี่มันเป็นศัตรูของนายเลยนะเนี่ยเอาละนายจะทำอะไรฉันแล้วเนี่ย เอ้ย เฮ้ยนายจะทำอะไรเนี่ยจะช็อตตัวฉันอีกแล้ว
เอ
เย้ เดี๋ยวนะเพื่อนนี่ฉันกลายร่างเป็นตัวอะไรเนี่ย
โอ้ นี่ไง Skibidi toilet
ไม่นะและแขนของฉันล่ะขาของฉันหายไปไหนเนี่ยเพื่อนจะ
มันก็จะงอกมาเองนะรอก่อน
นะมันงอกด้วยเหรอ ฉันอยากจะดูร่างของนาย
ก็ไม่รู้อะ
มีแขนหรือเปล่าฉันถึงจะยอมรับว่าโอเคมันอาจจะงอกขึ้นมาจริงก็ได้นะแต่ว่าฉันคิดว่า
นี่ไง นี่ไง
Skibidi Toilet มันไม่มีแขน ดูของนายสิมันมีแค่หัว และฉันก็ต้องเป็นอย่างนี้ฉันคิดว่าฉันควรที่จะเป็นปกติดีกว่านะเพื่อนฉันไม่ต้องการแล้ว <laughs> ว่าแต่แล้วพลังล่ะนายจะให้พลังฉันตอนไหน
ไม่ได้แล้วนะ
<laughs> เฮ้ย
พลังเหรอ
โอ้ ฉันลืมไปว่าฉันสามารถกลายร่างเป็นปกติได้โคตรเจ๋งเลยพลังล่ะออกมาสิ นายจะมอบให้ฉันไม่ใช่เหรอ
อืม
เฮ้ยเอาล่ะมอบพลังให้ฉันซะนะ ด่วนเลยโถ่เอ้ยเย้
คือ
เฮ้ยมันมา
มาแล้ว
ปัง
เฮ้ย
ปัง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 
ฉันได้ยินเสียงใครอ่ะเพื่อน
ปัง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 
เฮ้ยเพื่อนหายไปไหน
ถึง โรงงานถึงโรงงานถึงโรงงาน
Skibidi Toilet นายหายไปไหนวะเนี่ย
แอบอยู่นะ นี่
เอาละเอาละเรามาเก็บถังขยะ
โอ้นายแอบอยู่นั่นเหรอ
มาสิเออ
โอเค ฉันคิดว่าฉันต้องแอบด้วยแล้วสินะเฮ้ยมันมาแล้ว
เออ
เอาละเพื่อนเดี๋ยวนายก็เก็บพวกโสโครกนี่นะเพราะว่าเราเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำความสะอาด
แกแกแก แก
แล้วนายใส่ในถังขยะสีแดงเลยนะ
โอ้นี่มันคือใครกันวะเนี่ยสองตัวนี้น่ะ มันคือคนเก็บขยะอย่างนั้นเหรอ
เออ มันใหญ่จังวะ
เอามาไปเลยเอามาไปเลย
ฉันจะอ้วก
เฮ้ย
นั่นแหละ
มาทำลายชักโครกของพวกเราเพื่อน เฮ้ย
โอ้ยอันนี้มันเอาออกไม่ได้
ฉันคิดว่าฉันคงต้องใช้พลังและจัดการพวกมันดีกว่า
เฮ้ยมันใหญ่วะ
เอื้อ
อะไรอ่ะ
โอ้เคย
นายปล่อยขี้ออกมาอย่างนั้นเหรอมันอาจจะสงสัยหรือเปล่าเอาล่ะหน้าที่ของนายก็เก็บขยะพวกนี้ไปซะ
เฮ้ยคลี่ ขี้มันมาจากไหนวะ
โอเคมันแตกอ่ะโถส้วมนี่มันแตก
<laughs>
มันจังวะ
เก็บขยะไปสินายน่ะ อย่าทำลายข้าวของของพวกฉันแล้วกันนะไม่งั้นฉันจะไม่ปล่อยแน่
นี่ใส่ขยะนั้นลงไป นี่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้โถส้วมนะเนี่ย
เฮ้ย ฉันไม่ไหวแล้วนะเหี้ย
เออโอ้ยไอ้นี่ใครวะเนี่ย
โอ้โฮ
ว่านายทำอะไรเนี่ยฮะ
โอ้โฮ
เฮ้ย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 
เออ
มันตัวอะไรอ่ะ
นี่นายจะมาเก็บขยะที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย
นายเป็นตัวอะไรเนี่ย
นี่มันไม่ใช่สถานที่เก็บขยะนะ
มันก็
ดอบ
พวกนายโสโครกสกปรกอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย โหปากนายนี่โคตรแซ่บเหมือน
มันคืออะไรอ่ะเฮ้ย
อาชีพของนายเลยอ่ะนี่นะ
เนี่ยเอ้ย
อย่า
นี่นะ
ให้มันกลัวโดนขี้ใส่
เอ้ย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 เอ้
โดนไปซะ
ขี้แตกไปแล้ว
เป็นไงล่ะ
ไม่ฉันไม่เอา
นายด้วยหรือเปล่าฮะ
เพื่อนช่วยฉันด้วยเพื่อน
ไม่
ถ้าไม่อยาก
ช่วยด้วยเพื่อน
แล้ว
จะเป็นอย่างนั้นก็ออกหนีไปซะนี่ไม่ใช่สถานที่เก็บขยะไป
โอ้ย
หนีไปซะ
เออช่วยฉันด้วย
ไม่งั้นแล้วก็เดี๋ยวฉันจะ
เฮ้ย
ไป
ด้วย
พานายอีกคนมาเข้าในชักโครกเอาละนายก็อยู่ในนี่ดมขี้ไปอีกนานนะ
โอ้ยช่วยฉันด้ว
มาเพื่อน
ย
ไปเพื่อนลาก่อน เราเจอกันใหม่นะขอบคุณมากที่มอบพลังให้ฉันปล่อยพวกมันอยู่ในชักโครกนั้นแหละ
ช่วยฉันด้วยฮัลโหล เฮ้ยช่วยฉันด้วยเฮ้ย
ไอหมอนั่นมันหนีแล้วละสินะ
เจอกันใหม่
ฮัลโหล
<laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย เอาล่ะเพื่อน เย่โอ้ฉันมีพลังโคตรเจ๋งเลยอะ <laughs> Skibidi Toilet แต่ว่าฉัน
ดี
ว่าไง
อยากจะสามารถบินได้ด้วยอะนะเอาล่ะเราขึ้นไปบนเขาตรงนั้นกันดีกว่านะเพื่อนฮะ
เออ
Skibidi Skibidi ดีดีดีตอนนี้
ฉันเห็น
มันอีกแล้ว
เพื่อน TV Man กำลังทำอะไรเนี่ย
โอ้โอ้ อะโอ้อะโอ้อะ
เฮ้ย เหมือนมันกำลังที่จะบูชาไอ้เจ้าตัวลำโพงนั่นน่ะ
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา
เฮ้ยมันจะทำอะไรเนี่ยเราไป
แซแซแซ จูจา
ลองดูใกล้ๆมันดีกว่าแต่ว่าเราต้องเนียนไว้นะ
เอาละเพื่อน ฉันว่าฉันพร้อมแล้วฉันจะกลายร่างเป็น Sticky Man
โอ้
ฮะ
สปิก
รังอะไรวะเนี่ย
ปิกแมนสปิกแมนสเปิร์กแมน
ตัวอะไรวะน่ะ Sticky Man
ที่มันเร็ว
ตัว Speaker Man เนี่ยที่เป็นตัวลำโพงน่ะ
นายอยากดูไหมล่ะเพื่อน
เฮ้ย มันจะอิจฉานายหรือเปล่าวะที่นายกลาย
อุ้ยดูดิ
เราต้อง
ร่างเป็น Skibidi Toilet
ดูดิเพื่อน
ร่างแข็งแกร่ง
ใช่ฉันจะเอาร่างเนี่ยฉันจะไปสู้กับไอ้พวกมันนะฉันจะเอามนุษย์ให้ได้เลยนะ
เฮ้ย
อุ้ย
นี่เราจะทำอะไรเนี่ย
เราต้องบูชาก่อนนะเพื่อนเราต้องบูชาก่อนนะเพื่อนอู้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 
นี่มันบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยเพื่อน
อู้อู้
ฉันคิดว่าพวกเราก็บ้าแล้วนะที่เป็นชักโครกนะแต่มันบ้ากว่าอีกนะมันทำอะไรเนี่ย
อู้อู้ อู้อู้อู้ อู้อู้
มันจะล้อมรอบลำโพงนั่นคิดว่าจะกลายเป็น Speaker Man อย่าง
เดินวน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 
ฉันรู้สึกปวดขี้ว่ะเพื่อน
นั้นเหรอ
แป๊บนึงนะเพื่อนฉันจะกลายไปร่างสามสองหนึ่งยา
เฮ้ย ว้าวมันกลายร่างโคตรเจ๋ง
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เป็นไงอะเพื่อนฉันเป็นตัวลำโพงอ่ะ
เพื่อน ต่อไปนี้เราจะทำยังไงดีฮะ Skibidi
โอ้ฉันจะไปฆ่ามัน
เฮ้ย
ที่ฉันจะไปจับตัวมันมาให้ได้
มันก็เฟี้ยวเหรอเพื่อน โอ
โอ้
มันน่าจะแข็งแกร่ง
้ เยโด
ใช่
อ๊อบอ๊อบอ๊อบ
แข็งแกร่งกว่าพวกเราแน่นอน
อ๊อบ อ๊อบอ๊อบ
เฮ้ยเราต้องเนียนก่อนไว้นะเหยื่อ
อ๊อบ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 
เอาล่ะ
เฮ้ย
คงไม่เห็นเราหรอกนะ
อะไรวะน่ะ เห็นไหมนายนายเห็นเพื่อนเห็นไหม
ฮะ
ฉันน่าจะปวดขี้อยู่เพื่อนมีโถส้วมที่ไหนไม่ขี้นะ
นู่นไง
จะมาขี้อะไรตอนนี้วะเนี่ย
ฉันขอลองหน่อยลองตูดเนี่ยลองตูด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 
ขี้เพื่อน อืม
โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะเพื่อน
เออ ลองตัวใหม่หน่อยดีกว่าเอ้ย
เฮ้ยนายจะทำอะไรเนี่ยนายจะ
ขี้
ปูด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 
ขี้อย่างนั้นเหรอ
ฉันฉี่ก่อนนะ
ปูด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 
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออเออ
นายจะทำอะไรเนี่ย
เออ
เออเอออะไรวะเนี่ยเอ้ย
จะขี้ในชักโครกฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยออกไปซะ
อะไรไม่ได้เพื่อน
ได้ลองแล้ว
สู้มันดิเพื่อน
โอ้ ย
เพื่อนเราหนีกันเถอะมันรู้ที่
เอาเพื่อน
พอแล้ว
อยู่ของพวกเราแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เราจะหนีเหรอ
Skibidi หนีดีกว่าไว้เจอกันใหม่ ตอนที่พวกเราพร้อมกันนะเฮ้ยดีนะที่ฉันไม่ได้รับขี้ของไอ้พวก
เพื่อนนะ
TV Man เอาละสถานที่แห่งนี้หรือเปล่าเนี่ยฮะ ที่พวกเรานั้นจะกลายร่างเป็นตัวที่แข็งแกร่งเฮ้ยนึกว่าจะไปไหนวะเนี่ยฮะเฮ้ยหวัดดีเพื่อน
อ้าวมาได้เร็ว เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ทำไม ร่างของพวกนายนั้นกลายร่างเป็นผิดปกติฮะฉันต้องกลายร่างเป็น Skibidi
โอ้ฉันรอมานานเลยนะเนี่ย
เอาล่ะผมต้องเนียนไว้นะ
นี่เลย
เอาล่ะนี่พวกแกจะทำยังไง
ลุงพร้อมยังลุงพร้อมยัง
พร้อมยังนี
ต่อเนี่ยฉันพร้อม่แล้ว
เอ้ยยังเลยยังเลยลุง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 
เดี๋ยว
เอ้ยยัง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 
เดี๋ยวนะ
ยัง
นี่ต้องทำถึงขนาดนี้เลยหรือไงเนี่ยฮะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ย ลุงบ๊วย
เตรียมของก่อน
จะกลายร่างเป็น Skibidi อย่างนั้นเหรอ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะเราพร้อมยัง
เอาเลย
เดี๋ยว
พร้อมยัง
เลย
ก่อน
พร้อมยัง
เดี๋ยว
เอ
เฮ้ย
ฉั
อ
เอาเลยเลย
นจะกลายร่างเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
เออ
นี่แหละนี่ไง
โอ้โหเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เดี๋ยวนะ ลุงบ๊วยกลายร่างเป็นตัวชักโครก
ทำไมตัวเล็กจังเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า
ฉันกลายร่างเป็นตัวอะไรเนี่ยนี่
เออพี่เออ
ที่
เอายังไงภารกิจ
ไม่ขี้มาถึงแล้วเหม็นอยู่
เดี๋ยวนะที่คุยกับฉันนั้นให้ฉันนั้นกลายร่างเป็น ไอรอนแมนไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็นี่ไง Iron Man เวอร์ชัน
อะไรใช่นี่ไงไอรอนแมนโถส้วม
ไอ้พวกนายบ้าอะไรวะเนี่ยนี่มันไม่ใช่ร่างของฉันเฮ้ยฉันจะอยากจะกลายร่างเป็นตัวไอรอนแมนอย่าให้ฉันต้องใช้พลังฆ่าพวกนายเลยนะทีวีแมน
ฟังนะฟัง ไอ้ เอาอย่างงี้เอาอย่างงี้เอาอย่างงี้นายหงอก เดี๋ยวนายเนี่ยต้องไปฆ่าไอ้พวก Skibidi สองตัวนั้นให้ฉันแล้วฉันจะให้
นี่นายจะใช้พลังสะกดจิตร่างของฉันอย่างนั้นเหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
Iron Man ให้แก ไม่ใช่ นายก็ไปฆ่าแลกชุด Iron Man สิ นายจะฆ่าพวกมันไหมล่ะ
อ่า
เดี๋ยวนะ
แรกมาก
แล้ว ไอ้ Skibidi Toilet พวกนั้นมันคือใครเนี่ย
มันก็คือเหมือนตัวของนายนั่นแหละนายลองไปร่างดูสิ
เฮ้ยมันจะดีเหรอเฮ้ย
นั่นแหละ
ลุงบ๊วยจะฆ่าผมอย่างนั้นเหรอไม่นะ
นายแค่ไปเป็นเพื่อนกับมันแล้วก็ฆ่ามันซะเข้าใจไหมฉันจะให้ชุด
เฮ้ย
Iron Man ให้นะ
ฉันไม่มีวันที่จะทำอย่างนั้นหรอกนะเฮ้ยฉันไปก่อนละ
ไป อ๋ออย่างนั้นก็อดได้ชุดสไปเดอร์แมนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มานี่ก่อนสิ
เฮ้ย
เฮ้ยฉันไปก่อนละฉันไม่อยากจะทำหรอกเฮ้ยพวกนายนั้นมันขี้โกหกอยากจะ
โอ้
เฮ้ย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 
เป็นไอรอนแมนก็กลายเป็นชักโครกซะเฉยเลยอ่ะเฮ้ย
โอ้โห โอ้
ไปเป็น Iron Man นะอยากเป็น
อย่าตามล่าฉันนะ
โห
Iron Man เปล่า
เฮ้ย ผมต้องไปคุยกับลุงบ้วยก่อนนะ จะตามล่าฉันทำไมล่ะเอ้ยออกไปซะ
เฮ้ย เฮ้ย
ลุงบวย
เฮ้ย
ฆ่ามัน
โว้
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันมีพลังด้วย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
พลังอะไรวะเนี่ย
อย่าให้ฉันต้องใช้พลังกับพวกนายไปซะ
นายไปฆ่ามันด้วยนายหงอก
เอ้ยได้เลยฮะลุงบ้วยจะฆ่ามันเหรอ ลุงบ้วยจะทำตามที่มันบอกอย่างนั้นเหรอไม่งั้นคนที่จะโดนฆ่าก็คือผมอย่างนะ
แน่นอน
เฮ้ยต้องไปหาลุงบ้วยก่อนเฮ้ย ฉันกลายร่างเป็น Skibidi Toilet ฉันกำลังจะตามหา Skibidi Toilet เพื่อฆ่ามันเลยและฉันก็จะเนียนเป็นเพื่อนของมันและจากนั้นฉันก็จะฆ่ามัน ว้าว เดี๋ยวนะ มีอะไรหรือเปล่า JTV เมื่อกี้ลุงบ้วยแค่ ไม่มีอะไรหรอกนะ ใช่ผมไม่ได้เห็นอะไรเลยลุงบ้วยมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ ฉันก็แค่ มาตามล่า Skibidi Toilet นะว่าแต่มันคือใครกันนะ ฮะตามล่าผมอย่างนั้นเหรอฮะแกพูดอะไรเนี่ยฉันได้ยินนะ ไม่มีอะไรเลยนะลุงบ้วย ดีแล้วล่ะนะ ลุงบ้วยมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย ก็ไม่มีอะไรหรอกนี่ ลุงบ้วยมีพลังเหรอ ฮะเห็นฉันด้วยเหรอ ผมเห็นลุงบ้วยเหมือนจะใช้พลังเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงนะลุงบ้วย ฉันไม่ได้เป็นสักหน่อย และฉันก็รู้ด้วยนะว่าเจทีวีคือ Skibidi Toilet ใช่ไหมล่ะเฮ้ย ไอ้ลุงบ้วยจะทำอะไรเนี่ย ใช่ผมเป็น Skibidi Toilet แล้วลุงบ้วยจะทำอะไรผมหรือเปล่า ฉันก็จะฆ่านะว้าเฮ้ย ลุงบ้วยอย่าฆ่าผมเลยนะ ผมรู้นะว่าลุงบ้วยนั้นโดนสะกดจิตนะผมไม่อยากจะฆ่าลุงบ้วยหรอกนะ นายต้องฆ่าฉันไม่งั้นฉันก็จะฆ่านายเหี้ย นี่นายใช้อะไรเนี่ย ลุงบ้วยขอละ ลุงบ้วยจะเอ้ยโอ้จะฆ่าผมอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไอ้แก่เอ้ยตายซะ ฮะ ลุงบ้วยผมตาย ฉันยังไม่ตายง่ายๆหรอกนะโอ้โคตรเจ๋งเลยโอ้ มีพลังบ้าเลยวะเนี่ยคิดว่ามีพลังแค่นี้แล้วจะทำผมได้อย่างนั้นเหรอนี่นะเข้ามาสิ เจทีวีฉันกำลังจะตายแล้ว ขอโทษนะลุงบ้วยที่ผมนั้นต้องทำอย่างนี้ ยังไม่ตายนี่นะยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอ ยังไม่นี่นะยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอตายซะอย่า บ้วยผมตายแล้วเหรอ เฮ้ยไม่นะผมฆ่าลุงบ้วยของผมเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะนะไอ้ทีวีแมนสปีกเกอร์ฉันจะฆ่าพวกนายให้ได้เลยเฮ้ย อย่า อย่า อย่า
มาแล้ว
อ๋อ
หัวหน้าเอาไงดีกับมันเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นพี่
ฮะ
เฮ้ย
ใจเย็นพี่
ไม่ต้องฆ่ามันนะ
ใช่วันนี้แหละวู้
โอ้
พลังมันโคตรโหดเลยอะแล้วฉันคิดว่า
มาลูกฉันมาสิ
เราควรถอยตอนนี้ดีไหมเพื่อนโอ้
อ่า
อ้า
หัวหน้าให้พลังฉันอย่างนั้นเหรอโคตรเจ๋งเลย
ไม่ ฉันจะช่วยนาย
อ่า
เฮ้ยไอ้สปีกเกอร์กับทีวีแมน
มาสิวะ
ว่ายังไง
นายคิดว่านายจะต่อสู้และนายจะชนะอย่างนั้นเหรอฮะ
เออ ชนะดิ
โอ้
นายแน่ใจเหรอว่าจะสู้พวกฉัน
ย โอ้โหมีพลังโคตรเจ๋งเลยอะมันอาจจะตาย
มาสิ
โอ
พลังด้วยตัว้เองหรือเปล่าวะเนี่ยเพื่อน
อัพ
โอ้โหโห
มาสิ
ว้า
พลังคลื่นลำโพงอย่างนั้นเนาะโอ้
โอ้ไม่ได้แล้ว ตาเหลี่ยม แข็งแกร่งเว้ย
หัวหน้าฆ่ามัน
อือ
ว้า
เลยหัวหน้าฆ่ามันเลย
เออ
ได้
ขอดีไกลๆก่อนแล้วกัน
อือ
ฆ่ามัน
หัวหน้า
มาสิมาส
ต้องมาพลังให้ผมกำลังิจะตายแล้วเอาละพอแกมาซะดีนะ
อือ ว้าอือ
เยื่อ
เออ
ฉันกำลังถือนานแล้วก็ทิ้งไปซะ
เออ
อู้
เหี้ยโอ้
เอออ่า
นี่พลังโคตรเจ๋งเลยเฮ้ย
เออ
เออ
พลังบ้าแล้ววะเนี่ยเหี้ย
เออเออ
เออ
เหี้ย
อืม
นี่ โอ้โหโว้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 ใจเย็นก่อนนี่บ้าไปแล้วพลังพวกน้ำมันโคตรแข็งแกร่งเลยอ่ะ
เออ มาดิเว้ยไหนมันไหนวะเนี่ย
บ้าอะไรวะเนี่ย
มาสิโอ้ย
เพื่อน
อ่ะ
มาสิ
ดีนะ
มาสิ
เอ้ยเอ้ยเออ
เฮ้ย
นาย
ปล่อย
ฆ่า
ต้องยอม
ฉัน
มันเลย
ฉันเหรอ
แพ้ซะเอ้ยไฟบ้าอะไรวะเนี่ย
ปล่อยฉัน
เออ
เอาล่ะฉันจะให้
ช่วยนายอยู่
ไหนวะ
พวกนายพูดเป็นครั้งสุดท้าย
ไอตัว ชักโครกไอตัวชักโครก
เอ้ย
อือ
บ้าอะไรวะเนี่ยเอาล่ะ ฉันจะเอาจริงแล้วนะถึงเวลาที่พวกนายนั้นต้องตายแล้วล่ะเพื่อนฆ่ามันเลยดีกว่า
อือ
ฉันไม่ไหวที่จะต่อสู้กับพวกมันแล้วเอ้ย
ฆ่ามันเลย
ฉันกระโดดลอดไฟมาได้ไงวะเนี่ย
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
ฆ่ามันเลยหัวหน้า
เอออ่ะ
แล้วพวกแกนี่นะ
เออ
ตายไปซะสปิเกอร์แมน
ฆ่ามันเลย
นายจะมีพลังที่แข็งแกร่งแต่นายจะไม่สามารถที่จะชนะชักโครกได้นะ
ปล่อยฉันไป
เย้ นี่นะตายในไฟซะ ตายด้วยไฟตัวเองนะรู้จักไหมจะหนีไปไหนเล่าฮะสปิเกอร์แมน
เออ เออ
นายต้องตาย
เออ
โอ้โหพลังคลื่นเฮ้ย นี่นะ
เออ
นี่นะ
รอก่อนเฮ้ย เฮ้ยอ่า
โคตรเจ๋งโห นี่มันคือสายฝนแห่งธนูอย่างเงี้ย แล้วอีกตัวมันหายแล้วเหรอ
ตัวมันตายไปแล้ว
ตายแล้วเออโอ้ย
ใช่
มันโคตรกระจอกเลยว่ะเพื่อน ขอบใจมากนะ
ฉันลืมใส่กระสุนมา
เออนั่นน่ะสิ
ยิงไม่ออก
เฮ้ยทำนายมันเนี่ยชะมัดเลยว่ะมีปืนโคตรเยอะแต่ไม่ได้ใช้ปืนเลยอ่ะ เอ้ยเอาล่ะอย่างน้อยก็ขอบคุณนะที่ช่วยฉัน <laughs>